บอลกระโปก สวัสดีครับผมอยู่กับผมและทีมงานบอลกระโปกสำหรับ part นี้เราจะมาวิเคราะห์บอลในศึกโคปาลิเบอร์ตาดอเรสประจำวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะเป็นศึกระหว่างคู่เชโรปอเตโนเจอกับพาเมลัสสำหรับคู่นี้ก็จะแข่งขันกันในเวลาตีห้าสิบห้านาที อันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูทางด้านผลประกอบการย้อนหลังนัดล่าสุดของแต่ละทีมก่อนนะครับทางด้านเชโรปอเตโนชนะไปสามเสมอศูนย์แพ้สองส่วนทางด้านพาเมลัสนะครับชนะไปสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง สำหรับทางด้านสถิติการพบกันหกนัดหลังสุดนะครับทางด้านเชโรปอเตโนชนะไปสองส่วนทางด้านพาเมลัสชนะไปหนึ่งแล้วก็เสมอกันอยู่ที่สามนัด อัปเดตความเคลื่อนไหวก่อนเกมทางด้านเชโรปอเตโนตอนนี้ทีมอยู่อันดับที่สองจากกลุ่ม G จากลีกพรีเมียร์ดิวิชั่นปารากวัยภายใต้การนำทัพของกุนซือฟรานซิสโกอาเซโรลอนก็เพิ่งพาทีมบุกไปแพ้กับลิเบอร์ตัสไปด้วยสกอร์หนึ่งต่อศูนย์ในรายการลีกล่าสุดที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมหรือว่าสภาพทีมก็จะไม่สามารถใช้งานอูโกฟานโกกับคาร์ลอสโรลอนที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ทั้งคู่ส่วนทางด้านเลโอนาร์โดลิบาสกับเคลาดิโออากิโนและก็ราฟาเอลกาลัสกันที่แม้จะได้ใบแดงจากนัดก่อนแต่ก็สามารถลงทำหน้าที่ได้เนื่องจากเป็นคนละรายการกันทางด้านเชโรปอเตโนแผนการเล่นในวันนี้คาดว่าจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง โดยจะวางโรดริโกมูนอสลงทำหน้าที่เฝ้าเสาและในขณะที่แนวรับก็จะให้อารันเบนิเตสกับวิลเลียมอิบาเนสและก็อเล็กซิสดูอาร์ตเปเรล่าและโรดริโกเดลวานลงทำหน้าที่ส่วนทางด้านของทางราฟาเอลกาลาสกันกับโรเบิร์ตปิลิสตามอนตาและก็ราฟาเอลอาวิเลสและเอนโชจิมิเนสคอยประสานงานร่วมกันอยู่ในแดนกลางและก็จะให้เฟอร์นันโดโรเมโรกับมาเชโลมาตินลงยืนคู่หน้าคอยล่าตะข่าย ส่วนทางด้านพาเมรัสทีมแชมป์จากกลุ่ม A จากลีกเซเรเอบราซิลภายใต้การนำทัพของกุนซืออาเบลโมเรล่าเฟเรล่าก็เพิ่งพาทีมบุกไปเสมอกับอาไวไปด้วยสกอร์สองต่อสองในรายการลีกล่าสุดที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมหรือว่าสภาพทีมก็สมบูรณ์ทุกจุดเนื่องจากไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาแต่อย่างใดทางด้านพาเมรัสแผนการเล่นในวันนี้คาดว่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยจะวางมินิซิอุสดาคอตต้าลงทำหน้าที่เฝ้าเสาและในขณะที่แนวรับก็จะให้มาโกตอากุยโนกับเบนจามินจารามิโลแล้วก็จอร์จโมลาเอสและโลซาโอลิเวล่าลงทำหน้าที่ส่วนทางด้านของทางโจเซ่ราฟาเอลวิเวียนกับเอดูอาร์ตเวลัสโกยืนเป็นกลางรับแล้วก็จะให้กุสตาโวสปกากับกาเบรียลเมริโนและแชร์ราฟาเอลยืนเป็นกลางลุกคอยปั่นเกมสนับสนุนราฟาเอลนาวาโรตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าคอยหาจังหวะจบสกอร์ สำหรับทัศนคติในเกมนี้เป็นเกมที่ไม่ง่ายเลยสำหรับทางด้านพาเมรัสแม้ว่าชื่อจะดูชั้นเหนือกว่าแต่เนื่องจากเป็นเกมเยือนประกอบกับผลงานในช่วงหลังค่อนข้างแกว่งๆยังไงพิกลแนวรับก็เล่นแบบผิดพลาดง่ายๆซึ่งดูสวนทางกับทางเจ้าบ้านอย่างเชโรปอเตโน ที่แม้จะเพิ่งมาในลีกล่าสุด แต่ก็ต้องเสียเปรียบให้กับตัวผู้เล่นกับพิษใบแดงไปถึง สาม คน และแกนหลักทั้ง สาม ก็ยังสามารถลงทำหน้าที่ได้แบบไม่มีปัญหา เพราะว่าเป็นคนละรายการกัน มองว่ายามเจอกันของทั้งคู่มีสถิติค่อนข้างสูสีกัน เชื่อว่าทางเชโรปอร์เตโนจะยันเสมอได้เพื่อลุ้นไปต่อในแมตช์ที่ สอง จากเรทราคาที่เปิดมาจึงน่าอยู่รองทางเจ้าบ้านเอาไว้ก่อน สำหรับราคาบอลที่เปิดมาอย่างเป็นทางการเป็นทางด้านพาเมลัสต่อครึ่งควบลูกฟันธงเสมอกัน สองต่อ สอง ความมั่นใจอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์บอลในศึกโคปาลิเบอร์ตาดอเรสก็จะเป็นศึกระหว่างคู่เชโรปอร์เตโนเจอกับพาเมลัสสำหรับคู่นี้ก็จะแข่งขันกันในเวลาตีห้าสิบห้านาที ถ้าหากผิดพลาดประการใดเสียงอาจจะไปบาดตูดใครก็ขอไปทุกท่านไว้มาณที่นี้ด้วย ถ้าหากฟังแล้วชอบใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานบอลกระโปกด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่สำหรับ part ต่อไปนะครับว่าจะเป็นบทวิเคราะห์บอลเกี่ยวกับคู่ไหนสำหรับ part นี้กับผมและทีมงานบอล กระโปกก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม